ข้างนอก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  ข้างนอกครับข้างนอก มีใครตีป่ะครับ แล้วบุ๋มบิ๋มอ่ะ บุ๋มบิ๋มอยู่ไหนนี่ บุ๋มบิ๋มอยู่ไหน
แฟนพี่อยู่ไหน
นอนห้องไหนนอนอยู่ห้องไหน
มีนะคะลองดู
มีใครอยู่ เอาภาพเดิมๆมา อันนี้เป็นห้องเลย รับแขกเหรอ
น่าจะอันนี้มั้ง
พวกกุญแจรถมันสิอยู่ข้างตู้โคกอยู่ข้างหลัง
CAOACH.